คนบ่เว้าเรื่องนี้ไม่มึงเปิกกูดิจับสากโขกหัวมึงสลักนี่นะ เข้าใจไหมเข้าเจ้าที่เว้าตั้งแต่เรื่องทั้งบนดินบักซักสิคุยตั้งแต่เรื่องทั้งใต้ดินเข้าใจไหม คล้ายๆกับว่าคนตายอะนะ เข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมอีไปเออนั่นแหละ เวลาเขาเจ้าสิตาย บ่แมน เวลาเขาเจ้าตายไปแล้ว ภายในสี่สิบห้ามื้อเขาเจ้าซักว่า แล้วที่นี่เนี่ยเขาจะเว้าอีหยังมาแน่ แต่ละคนแต่เขาอยากฟัง คนดังของประเทศไทย เข้าใจไหมเออ เออ บ่แล้วมันเป็นตัวหนังสือจริงครับเขาก็อ่านเบิ่งว่าเพิ่นคิดอีหยังแน่ ยกตัวอย่างเช่นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงยังสิเพิ่นตายไปแล้วเนาะเป็นบ่ล่ะเออเขาก็ไปอ่านเบิ่งประวัติเพิ่นเข้าใจไหมเออ เข้าใจไหม บ่ได้เด้ครับแนวนี้เออ หาลังเทื่อมันไปเสี่ยงอีหยังไว้อยู่หม้องหันหม้องนี้ว่านั่นเออ แม่นว่าถือบ่ครับเออ แล้วเวลานั้นก็ให้เขาเจ้าเคลียร์กันเอง ชักเอาอะไรเอาอะไรเพราะว่าไม่ผู้ใดเฮ็ดเด้ครับเออ ชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นละว่าน้องว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ